สวัสดีค่ะมาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะเราอยู่ที่สูตรหวยลาวในวันที่สามเนาะ นะคะ มิถุนาหกสี่นะคะ มาดูผลกันนิดนึงนะคะออกกันที่ อ่ะเจ็ด สี่สี่นะคะข้างล่างหกเจ็ดนะคะเนาะ อ่ะ ขออภัยนะคะเนาะ ในชุดวิ่งเด่นนะคะ แอดให้เด่นที่สามนะคะ ไม่มานะคะ ชุดรองหนึ่งก็ไม่มานะคะส่วนสองไม่มานะคะเนาะ นะคะหลุดนะคะเนาะวันนี้ อ่ะชุดวิ่งเด่นหลุดนะคะ ส่วน ชุดคู่นะคะ สายหกเนาะ แอดเลือกไว้ที่ หกสี่หกสามนะคะหกสองหกหนึ่งนะคะอ่ะอันนี้ไม่มานะคะแอดเลือกไว้สี่ชุดเนาะ อยู่ที่ สาม สามแปด สามหก สี่หกและเจ็ดสี่ แอดไม่ได้เลือกชุดนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ สี่สี่นะคะเนาะ เขียนไว้แต่ไม่ได้เลือกขออภัยนะคะเนาะ นะคะ ไม่ได้เลือกไว้ให้เนาะ มาเรามาตามชุดใหม่กันเลยนะคะเนาะ ในวันที่เจ็ดนะคะ อ่ะในวันจันทร์ เรามาเจอกันในวันที่เจ็ดเนาะวันจันทร์ มาดูชุดแรกกันเลยนะคะ อ่ะชุดแรกวันนี้นะคะ จะมาในโซนสาย สามนะคะ สามหก สามเจ็ด สามหนึ่ง และสามสามนะคะ โซนสี่นะคะ สี่หก สี่เจ็ด สี่หนึ่ง และสี่สามนะคะ โซนห้านะคะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งและ ห้าสามนะคะ โซนสาย หกนะคะ หกหกนะคะ หกเจ็ด หกหนึ่งและ หกสามนะคะเนาะวันนี้ มาชุดแรกนะคะวิ่งนะคะ เด่น วิ่งเด่นรองนะคะสามตัวมาหนึ่งตัววันนี้เนาะจะมีอยู่เลขที่ ห้า หก เจ็ดนะคะ อ่ะ วันนี้แอดเลื ที่ห้าที่หกที่เจ็ดมาให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ ที่ติดในวันนี้นะคะจะมีอยู่ที่สาย ในชุดนะคะจะมีอยู่ที่ห้านะคะและหกเนาะ แอดเน้นนะคะ เน้นเด่นอยู่ที่ หกนะคะ อ่ะลองห้ากัน มาดูชุดเลือกนะคะ ติดสายห้าเด่นอ่ะติดสายหกกันก่อนเนาะ เลขเด่นสายหกเนาะจะมีอยู่ที่ หกหก หกเจ็ด หกหนึ่ง หกสามนะคะ ส่วนสายรองเนาะจะมีอยู่สายห้านะคะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งและ ห้าสามนะคะเนาะ อ่ะ จะมีทั้งหมดแปดตัวนะคะ แอดจะเลือก ให้น้อยที่สุดเนาะ นะคะอ่ะขอเพิ่มนิดนึงนะคะเพิ่มเลขที่ หกหกนะคะและ สี่สามนะคะ อ่ะ แอดขอเพิ่มในชุดนี้นะคะเนาะ อ่ะ เพิ่มไปในชุดนี้นะคะ ชุดแรกที่เลือกเลยนะคะจะอยู่ที่ สี่สามนะคะ หกหกนะคะ เจ็ดห้านะคะ อ่ะแอดขอเลือกสามชุดนะคะวันนี้เป็นสี่ชุดนะคะจะมีอยู่ที่ หกหก ห้าเจ็ด สี่สามและหกหกนะคะเนาะ อ่ะ นี่จะเป็นลาวสูตรสองนะคะ ที่เราคำนวณเสร็จกันนะ มาดูลาวสูตรสามกันบ้างนะคะเนาะ อาจจะใกล้เคียงกันกับชุดสูตรสองกันไหมเอ่ย อ่ะ มาดูอันเก่าก่อนนะคะเนาะ ออกกันที่ เจ็ดสี่สี่นะคะ หกเจ็ด อ่ะ แอดให้เน้นที่ เด่นเนาะในชุดวิ่งกันก่อนนะคะวิ่งเด่นและรอง แอดเด่นที่เจ็ดนะคะ นะคะวันนี้เราเข้าที่ชุดเจ็ดนะคะก็คือเจ็ดบนและเจ็ดล่างเนาะ ก็คือหกเจ็ดเนาะ ส่วนแปดกับเก้าไม่มานะคะเนาะ ไม่มาอย่างที่เราคิดนะคะ มาดูในชุดคู่เนาะ อ่ะ ขออภัยเพื่อนๆนะคะทำให้ผิดหวังกันนะคะเนาะ ไม่มีเลยนะคะเนาะ นะคะ ขออภัยจริงๆนะคะ หลุดเนาะ มา ไม่ว่ากันเนาะ มาตามชุดใหม่กันเลยนะคะในวันที่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดแรกกัน อ่ะชุดแรกวันนี้นะคะมาสายเจ็ดเลยเนาะ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะ โซนสายแปดนะคะ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะคะโซนสายเก้านะคะ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะคะอ่ะโซนสายศูนย์นะคะ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ และ ศูนย์หนึ่งนะคะเนาะ อ่ะโซนนี้มาโซนนี้กัน มาเลือกกันเลยนะคะโซนนี้ติดอยู่ที่ เจ็ด หก ห้านะคะ แอดขอเลือกโซนนี้ติดอยู่ที่เจ็ดนะคะ นะ และห้านะคะ เด่นเจ็ดนะคะวันนี้ ลองห้า ชุดเพิ่มนะคะแอดขอเพิ่มในสายเจ็ดอีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ เจ็ดห้านะคะ เจ็ดเจ็ดนะคะ โซนต่อมานะคะขอเพิ่มอยู่ที่ สี่ห้านะคะและ สี่สามนะคะเนาะ โซนนี้แอดเลือกไว้นะคะ มาเด่นเจ็ดนะคะวันนี้ ติดเลยที่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าและ เจ็ดเจ็ดนะคะเนาะ ขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ สี่ห้าและสี่สามนะคะเนาะ อ่ะ โซนนี้แอดเลือกนะคะ มาชุดแรกนะคะขอเลือกกันที่ เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดห้า เจ็ดสี่ อ่ะสี่ห้า สี่สามและเจ็ดเจ็ดนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะวันนี้ อ่ะ เป็นโซนในชุดนะคะเนาะ แอดชอบนะคะเจ็ดห้าเนาะงวดนี้นะ เพื่อนๆก็จัดไปเลยนะคะเจ็ดห้าเนาะ กับสี่ห้านะคะเนาะ อ่ะ เป็นเลขที่ชอบนะคะวันนี้เนาะ สี่ห้าเจ็ดห้านะคะ รู้สึกจะตรงกันอยู่นะคะเจ็ดห้าเนาะ ส่วนชุดนี้จะมีสี่สามนะคะไม่มีสี่ห้าเนาะ อ่ะโซน ลาวที่สองนะคะก็ มาเทียบกันดูนะคะเนาะ ก็จะมีที่เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะแล้วก็สี่สามเนาะ นะคะที่ตรงกันเนาะ ส่วนชุดนี้นะคะลาวที่สามก็ นะคะ ตรงกันอยู่เนาะ ชอบจัดไปนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ รับชมคลิปกันนะคะเนาะ เป็นแนวทางกันนะคะ อ่ะนะคะ ในการลงทุนก็มีความเสี่ยงอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็ เล่นกันอย่างระมัดระวังนะคะเนาะ เพื่อบันเทิงนะคะเพื่อนๆนะคะอย่าไป เป็นการพนันมากนะคะ แอดก็แนะนำแนวทางให้กับเพื่อนเพียงเท่านี้เนาะ วันนี้แอดลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ